คุณหมอเจอคำถามแบบนี้บ่อยเหมือนกันนะคะ เวลาให้คำปรึกษาออนไลน์ คุณพ่อคุณแม่ชอบถามว่า เอ๊ะ ลูกจะเข้าโรงเรียนแล้วเนี่ยยังพูดไม่เก่งเลย ยังเล่นกับเพื่อนไม่ค่อยได้แบบนี้ผิดปกติหรือเปล่าคะ วันนี้หมอก็เลยจะมาชวนคุยนะคะ ถึงวิธีการช่วยเหลือลูกเพื่อให้เตรียมตัวพร้อมเข้าโรงเรียน ในช่วง สามถึงห้า ปีนะคะ พัฒนาการสำคัญนะคะ ก็คือเด็กวัยนี้จะเริ่มพูดเป็นประโยคได้เก่งมากนะคะ แล้วก็จะมีจินตนาการที่เยอะ สามารถบอกความแตกต่างของสีได้นะคะ ช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นได้ วาดรูปวงกลมนะคะ หรือว่าปั่นจักรยานสามล้อ หรือว่ายืนขาเดียวได้นะคะ แล้วก็สามารถอยู่ร่วมนะคะ หรือว่าเล่นร่วมกับผู้อื่นได้ค่ะ หมออยากจะฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ เช็คห้าสัญญาณอันตราย ถ้ามีหนึ่งในห้าข้อนี้นะคะ แปลว่าลูกเรามีความเสี่ยงที่จะพัฒนาการช้า ข้อแรกนะคะ สามขวบแล้วยังพูดเป็นประโยคไม่ได้เลยนะคะ สอง ไม่สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะคะ ชอบเล่นคนเดียวนะคะ สาม ไม่สามารถฟังคำสั่งง่ายๆได้เข้าใจนะคะ เช่นหนูไปเอาน้ำให้แม่หน่อยอย่างเงี้ย เริ่มไม่เข้าใจนะคะ สี่นะคะ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยนะคะ ห้านะคะ ยังแยกสีหรือว่ารูปร่างไม่ได้ค่ะ ถ้ามีหนึ่งในห้าข้อนี้ อย่าลืมพามาพบคุณหมอนะคะ ทักษะนะคะที่ลูกควรจะมีก่อนที่จะไปโรงเรียน นอกจากทักษะการพูด การอ่าน การเขียนแล้วนะคะ หมออยากเน้นย้ำนะคะ เรื่องทักษะการเข้าสังคมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรอคอย การแบ่งปัน การมีน้ำใจนะคะ หรือว่าการยอมรับความแตกต่างของผู้อื่นเนี่ย จะทำให้เขานะคะ มีความสามารถในการปรับตัว แล้วก็เรียนรู้ร่วมอยู่กับผู้อื่นได้ง่ายค่ะ การเตรียมตัวที่ดีตั้งแต่วันนี้นะคะ จะทำให้ลูกมั่นใจนะคะ แล้วก็ก้าวสู่การไปโรงเรียนอย่างมีความสุข เรื่องพัฒนาการเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีความสงสัยนะคะ หรือไม่มั่นใจตรงไหนเนี่ย ก็สามารถทักมาปรึกษาคุณหมอออนไลน์ได้เลยค่ะ